ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทดลองสกรีนสีลอยนะคะ ซึ่งสีลอยนะคะจะเป็นสีที่มีเนื้อสีเยอะ ก็คือแป้งเยอะนั่นเองนะคะ แต่ว่าตัวยางเนี่ยจะน้อย เหมาะสำหรับการสกรีนผ้าดิบผ้าคอตตอน ผ้าไมโคร แล้วก็ผ้าลินินนะคะ ที่ไม่มีความยืดหยุ่น เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองสกรีนให้ดู 3 ชนิดนะคะ ก็คือผ้าดิบ ผ้าคอตตอน แล้วก็เสื้อกีฬานะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องเปิดเช็คสีก่อนนะคะ ว่าสีของเรามีความ หนืดหรือว่าความข้นความเหลวมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าสีมันมีความหนืดมากนะคะ เราสามารถ ผสมตัวนี้นะคะ น้ำยาปรับเหลว เพื่อปรับให้สีเหลวขึ้น จะทำให้เราสกรีนงานง่ายขึ้นนะคะบล็อกไม่ตัน แต่ถ้าสีโอเคแล้วนะคะ เราก็สามารถนำไปสกรีนได้เลย อย่างวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองสกรีนโดยที่ไม่ผสมปรับเหลวนะคะ เราก็เทสีลงไปในบล็อกเลย ก็เกลี่ยนะคะ เกลี่ยให้เต็มให้ทั่วหน้าบล็อกนะคะ ประมาณนี้พอ จากนั้นนะคะเราก็ปาดได้เลย โอเค แล้วก็ยกขึ้นนะคะ ก็ถือว่ากบผ้าได้ดี วิธีเก็บสีนะคะ ก็ให้เราปาดกบไว้อย่างนี้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้บล็อกตันนะคะ ระหว่างที่เรารอเปลี่ยนผ้า ถ้าเรารู้สึกว่าสีมันเริ่มหนืดแล้วนะคะ เราก็สามารถ ปรับเหลวด้วยน้ำยาปรับเหลว แล้วนำไปสกรีนได้เลยนะคะ สำหรับตัวเสื้อสีชมพูนี้นะคะ จะเป็นผ้าไมโครนะคะ หรือว่าเป็นผ้ากีฬานั่นเองนะคะ ปาดแค่ครั้งเดียวนะคะ ก็สามารถกบสีผ้าได้เลยนะคะ และผ้าสีดำนะคะ ก็จะเป็นผ้าคอตตอนนะคะ ผ้าคอตตอนแท้ 100% นะคะ ผ้าสีดำ สีขาวลอยก็สามารถกบสีผ้าได้ในครั้งเดียวเหมือนกันนะคะ และผ้าสีขาวชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นผ้าดิบนะคะ ในวิดีโออาจจะมองไม่ชัดนะคะ แต่ว่า สีเนี่ยกลบผ้าได้มิดเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะลดต้นทุนในการสกรีนเสื้อ ด้วยคุณสมบัติของสีลอยที่มีเนื้อสีเยอะ เนื้อแน่น ปาดรอบเดียวสามารถกลบผ้าสีเข้มได้เลยนะคะ เหมาะสำหรับงานด่วน งานรีบ งานราคาไม่แพง เช่นงานสกรีนเสื้อคนงาน เสื้อฮู้ด เสื้องานแต่ง เสื้องานบวช กระเป๋าผ้าดิบเป็นต้นนะคะหรือจะเป็นผ้าชนิดอื่นๆที่มีความยืดหยุ่นน้อยก็ได้เช่นกันค่ะ สำหรับราคาสีลอยนะคะ ก็จะมีราคาถูกกว่าสียาง สนใจสั่งซื้อสีลอยและอุปกรณ์สกรีนเสื้อ โทรติดต่อได้ที่เบอร์ 0863936214 หรือจะเป็น Line @suncolor SUNCOLOR ได้เลยค่ะสำหรับเนื้อสัมผัสของสีลอยนะคะ สีลอยจะมีความขาวเนียนละเอียดสกรีนง่ายนะคะ หลังแห้งนะคะก็จะมีความเนื้อแมตต์นะคะ สามารถทำให้แห้งด้วยการเป่าไดร์ตากแดด ตากลมได้เลยนะคะตัวนี้